ให้ความยุติธรรมให้ความถูกต้องโปรง่งใสและเป็นที่พึ่งของประชาชนและสังคมกฎหมายนั้นลึกซึ้งใช้ให้ดีก็ดีแปลความให้ดีก็ดีใช้ไม่ดีหรือหาช่องโหว่ในทางในการปฏิบัติต่างๆมันก็ไม่ดีผู้พากษาก็เป็นมนุษย์เป็นคนมีอารมณ์แต่ถ้าเผอ ทบทวนสินธรรมหรือจรญยญบัณของผู้พักษาไว้ก็จะไม่ออกนอกกรอบที่ผิดเป็นการเตือนตนเองให้รู้จุดยืนและหน้าที่ของเราที่จะต้องปฏิบัติ ซึ่งหน้าที่ที่เราที่ต้องปฏิบัตินั้นลึกซึ้งมีรายละเอียดและความละเอียดอ่อนมากการที่ได้ปฏิบัติหรือถือปฏิบัติสืบต่อกันมาว่าปฏิบัติหน้าที่ในพระประมาภิไธยพระมหากษัตริย์นั้นความจริงความหมายก็คือ ปฏิบัติหน้าที่ในนามของสถาบันทั้งสามสถาบันชาติศาส,สนาพระมหากษัตริย์และประชาชนในพระประมาพิไทยในนัยะนี้หมายถึงสถาบันที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของชาติและความสุขความร่มเย็นและมั่นคง ของราชอาณาจักรซึ่งเป็นบ้านของเราทุกคนอันนี้คาหมายที่จะขอไขให้ในพระบรมมารพิไทยพระมหากษัตริย์ก็คือในนามของประชาชนชาวไทยในนามของสถาบันและประชาสังสูงสุดทั้งหลายของชาติและประชาชนคือให้ความยุติธรรมให้ความถูกต้อง สร่งใสและเป็นที่พึ่งของประชาชนและสังคมกฎหมายไม่ว่าประเทศไหนมีไว้เพื่อรักษาสิทธิรักษาความปลอดภัยรักษาความสงบแต่กฎหมายนั้นก็ลึกซึ้ง ใช้ให้ดีก็ดีแปลความให้ดีก็ดีใช้ไม่ดีหรือหาช่องโหว่ในทางในการปฏิบัติต่างๆมันก็ไม่ดีมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นทั้งศาสตร์เป็นทั้งศิลป์เรื่องกระบวนการยุติธรรมเนี่ยแต่ถ้าบตระหนักถึงความสุขต้องหรือพูดง่ายๆความสุขของส่วนรวมความสงบสุข และความมั่นคงของประเทศชาติก็จะไปในทางที่ถูกก็จะอ่านกฎหมายหรืออำนวยการยุติธรรมได้อย่างไม่ผิดผู้พากษาก็เป็นมนุษย์เป็นคนมีอารมณ์แต่ถ้าเผื่อทบทวนสินธรรม หรือจัรยาบรรเขาพูดภาษาไว้ก็จะไม่ออกนอกกรอบที่ผิดท่านทั้งหลายได้เรียนมาได้ศึกษามาแล้วได้เรียนรู้ว่าอะไรมันผิดอะไรมันถูกอะไรมันดีอะไรมันไม่ดีอะไรที่จะทำให้มันเดือดร้อนกว่าชาติบ้านเมืองก็คงจะไปรู้แล้วว่าอะไรไปในทางที่ถูกไม่ถูกเรขอให้มีสติ มีปัญญามทีทัศนคติที่ถูกต้องและอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนก็จะเป็นสิริมงคลกับตนเองก็ขอให้มีความสุขความจเจริญโดยทั่วกัน